สวัสดีค่ะเจิ้นเทิ่น Channel ค่ะ มื้อนี้มา สิเว้าเรื่องใดสิมาเว้าเรื่องการ เก็บ ข้าวกล้องนะคะ เก็บข้าวกล้องนะคะ เจิ้นไปสีข้าวมา กระสอบหนึ่ง บัดนี้สีเป็นข้าวกล้องมานี่กระสอบหนึ่งนี่สิได้อยู่ประมาณ19กิโลกว่านะกระสอบข้าวกระสอบหนึ่ง นี่ข้าวกล้องนะคะ บัดนี้ สิเก็บจั่งใดบาดนี้กินผู้เดียวเนาะ กินผู้เดียว ข้าวกระสอบหนึ่งกินผู้เดียวนี่เดือนหนึ่งกินบ่เบิด ถ้ากินบ่เบิดแล้วสิเฮ็ดจั่งใด คันกินบ่เบิดแล้ว มันสิขึ้นมอดก่อน ขึ้นมอดขึ้นราเพราะว่าข้าวกล้อง จมูกข้าวมันอยู่เนาะมันก็เฮ็ดให้เกิดราเกิดหยังได้ ง่ายขึ้นนะคะมอดก็สิมาขึ้นง่ายเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ ปกติแล้วข้าวกล้องนี่เขาจะ เก็บด้วยสุญญากาศนะคะ แต่ว่าเราบ่มีซีลเราบ่มีเครื่องเฮ็ดสุญญากาศเด้เพราะว่าเราในครัวเรือนเราซื่อๆเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราสิเฮ็ดจั่งใดบัดนะเก็บกากก่อนเพราะว่ามันมีกากพร้อม เพราะว่าสีบ่หลอนเนาะบ่แม่นข้าวขัดสีข้าวขัดสีก็จะบ่มีกาก อันนี้ก็เป็นกากนะคะ เก็บกากแล้ว เลียนแบบมาแต่ไสอันนี้เรียนมาเด้เรียนมาเด้นี่ เรียนมาจากพู้นนะคะขออนุญาต เอ่ยชื่อเพิ่นแหน่ลี่สูง ลี่สูงเพิ่นพาเฮ็ด พาเก็บกากข้าวซะก่อนก่อนเพิ่นสิขายเพิ่นก็เก็บกากข้าวซะก่อนก่อนเพิ่นสิเมี้ยนเพิ่นสิเก็บก็ได้ แต่ว่าลี่สูงเพิ่น สีขายพร้อม เพิ่นขายข้าวกล้อง เพิ่นก็เลยให้เก็บ ไปหัดเก็บมา3 ปีพู้นล่ะเก็บข้าวกากข้าวนี่ เจ้าของก็ซื้อมาแต่กี้ ซื้อมากินบัดนี้ โรงสีแถวบ้านเขาเจ้าละมีข้าวมีสีข้าวกล้องนะคะ มีสีข้าวกล้องแล้วก็ เพิ่นเอานำ ไม่ถึง20กิโลนี่เพิ่นเอานำ คิดเป็นเงินอยู่ที่72บาท ข้าวกระสอบ นี่นะคะ สีแล้วเพิ่นจั่งสั่ง สั่งแล้วเพิ่นก็ไปคิดเงินเพิ่นว่า72บาท72บาทนะคะ บ่ถึง20กิโล3บาทกว่าๆนี่ล่ะมาคิดเบิ่งแล้ว3บาทกว่าๆจักมันคิดจั่งใดล่ะ มันก็บ่รู้จักเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะ ก็ได้หลายเพราะว่าข้าวกระสอบหนึ่ง ค่าสีโรงสีเพิ่นพิเศษเนาะ ปกติแล้วสีข้าวเขาเจ้าก็แถวบ้านเจิ้นก็จะบ่เอา ค่าสี เพิ่นเอา ห้ำข้าว เอาห้ำ แทน หรือเป็นการตักเอาข้าวแทนนะ แต่ว่าอันข้าวกล้องนี่ เพิ่นเอาค่าสี โลละ3 บาทกว่า ก็ไปสีไกลอยู่ก็บ่เป็นหยังนะคะ ได้มาแล้วนี่เฮ็ดจั่งใดล่ะบัด มันสิกินเบิดเนาะ กระสอบหนึ่ง20 กว่ากิโลกินบ่เบิดเด้เพราะว่าเราหุงแล้ว หุงน้อยๆก็กินก็ อิ่ม เราก็เลยสิมาทำพิธีการเก็บเพื่อที่จะเก็บได้อยู่นานนะคะเราสิบรรจุ ใส่ขวดไว้ ใส่โหลไว้ อันนี้ที่ปิดมิดชิด เพื่อกันบ่ให้มอดลงบ่ให้เกิดมอด นะคะ บ่เกิดมอด เพราะว่าเราบ่ได้ใส่น้ำยากันมอด เราสีมาละล่าสีมาซื่อๆ บ่ให้กันมอดบ่ให้ขึ้นเนาะ ซึ่งเจิ้นน่ะซื้อมาแต่กี้ก็ เก็บได้โดนอยู่ค่ะ อีกอย่างหนึ่ง การกินข้าวกล้องนี่ก็บ่ได้กินทุกมื้อ กินนะคะ การกินข้าวกล้อง การกินข้าวตามสูตร ของโภชนาการทางแพทย์วิถีธรรม เพิ่นให้กินข้าว กล้องนะให้กิน4 มื้อ 4 มื้อก็ไปกินข้าวขาวจัก3 มื้อ กลับมากินข้าวกล้องอีกสลับกันกินสลับกัน บ่ให้กินไม่ให้กินอะไรที่นานเกิน เนี่ยนี่ค่ะเก็บกากแล้ว นี่สิบรรจุ อันเก่าแล้วค่ะ กล้วยอันเก่านี่ล่ะกองปลาแดกว่านี่มื้อนี้มาเฮ็ด กันเหี่ย นะ บรรจุภัณฑ์ หาได้ง่ายๆหาได้ง่ายๆบ่ต้องลงทุนหา บ่ต้องลงทุนหลาย เก็บเอาขวดน้ำนี่แหละค่ะ กรองให้แห้งก่อนเด้อขวดน้ำก็ได้ กรองให้แห้งๆตากให้แห้งๆซะก่อน จั่งเอามาใส่ กรองให้แห้งๆซะก่อนจั่งเอามาใส่เด้อค่ะ เพื่อหยังเพื่อสิบ่ให้ชื้น ไม่ให้ถูกบ่ให้ชื้นบ่ให้ถูกน้ำบ่ให้ถูกลม จ้ะ นั่นคือสูตรของการเก็บข้าวกล้องให้ได้อยู่นาน เพราะว่าจื้นอยู่ผู้เดียว ข้าวกระสอบหนึ่งบ่ได้กินเบิดง่ายๆเด้ ลางเทื่อก็ไปอาศัยหมู่ไปอสม.ไปอาศัยหมู่จั่งซั้น แต่ว่า คันมีข้าวเจ้าของนี่ก็สิหุงยามมื้อเช้า ออกไปก็ห่อไปนำ คันไปกินบ้านเรือนผู้อื่นไปกินหมู่เขาชวนไปกินข้าว มุมนั้นมุมนี้ก็ เอาห่อข้าวเจ้าของไปพร้อม นะคะ เพื่อหยัง เพื่อที่จะไม่ได้ไปกินข้าวขัดสีมากเกินไปสิบ่ให้เกิดเบาหวาน เพราะว่าประโยชน์ของ ข้าวกล้องนี่ก็มีหลายนะคะ มีจมูกข้าวพร้อม จมูกข้าวก็บ่หลุดคันเราเป็นข้าวกล้องนี่ก็ เป็นการ บำรุง กินข้าวที่สามารถที่จะบำรุงร่างกายตัวเองได้ นะคะ สามารถที่จะบำรุงร่างกายเจ้าของได้จั่งซี้ เฮาก็พยายามหาสรรจัดสรรสิ่งดีๆมาให้เจ้าของ รับประทานนะคะ อันนี้คือวิธีการเก็บ ข้าวกล้อง บอกพี่น้องไว้ว่า โอ้ยสีมาแล้ว เอาไปสีเองว่าซั่นก็หลายกะด้อกะเดี้ยไผสิกินทันกินบ่ทันแล้วก็มอดก็ขึ้น เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่ขึ้นก็เก็บล่ะค่ะ ที่เก็บกากนี่ก็เพื่อที่สิง่ายในการกินมันจั่งบ่ได้เก็บอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าข้าวกล้องมันเป็นข้าวที่บ่อันนี้มันก็เลยมีกากแหน่ มีกากเราก็เบิ่งกากแหน่เบิ่งหินแหน่ เพราะว่า นี่ล่ะค่ะ เก็บได้ง่ายๆอย่าไปลงทุนหลายนะสิไปลงทุนซื้อเครื่องซีลอยู่หั่นอู้ยอีกแล้ว เฮ็ดอิหยังก็ลงทุนลงทุนบ่ค่ะ เฮาเอาของใช้ในบ้านเฮานี่ล่ะ มาใช้นะคะ เฮาใช้ได้แบบใดแหน่เดี๋ยวเจิ้นสิ ให้เบิ่งก่อนนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็เจิ้นก็ยังตัดต่อบ่เป็น ตัดต่อบ่เป็นอยู่ แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเฮ็ดให้เบิ่ง โทรศัพท์เจิ้นก็ยัง รุ่นดึกดำบรรพ์พู้นผู้ใดเห็นผู้ใดก็ว่าป๊าดยังใช้ได้อยู่บ่รุ่นนี้หั้นนะ <laughs> ใช้แบบถนอมเนาะ เฮาใช้เป็นเฮาก็ใช้ได้นะ รูปแบบ ของการเก็บมีแบบใดแน่นะคะอันนี้คือ ซื้อน้ำมาเฮากินน้ำมันหมดแล้วเฮาก็กองไว้กองไว้เนาะ กองไว้ใส่จั่งซี้ล่ะค่ะก็สิว่า อันนี้ก็ บ่ได้ซื้อดอกขวดนี้ไปขอเพิ่นมา ขอเขาเจ้ามา เมี้ยนแล้วก็ปิดฝาดีๆ ปิดฝาแน่นๆไว้นะคะ เก็บได้โดนบ่ต้องห่วง มอดบ่ลงเพราะว่ามันบ่ถูกอากาศ บ่เกิดมอดแม่นบ่มันมอดบ่ลงบ่เกิดมอดข้าวมันจะเกิดมอดเองเนาะ ข้าวมันก็จะเกิดมอดเอง เกิดขึ้นเอง แต่ว่าในเมื่อเราเก็บให้มิดชิด ลมบ่เข้า มันก็สิบ่เกิดมอด มอดก็จะบ่เกิด อ้าวว่าเป็นเก็บคักแล้ว จั่งซั้นแหละ ยังมีการเล็ดลอดออกมาอยู่ สุดยอดนะคะ ขวดใดก็ได้ เก็บใส่อันใดก็ได้ที่มันมีฝาปิด ยกเว้นถังดำบ่ได้ เพราะว่ามันกว้างนะคะ โหลแบบนี้ก็ได้ นี่อันนึง อันนี้ รูปแบบนี้เก็บได้เยอะ ฝาปิดมิดชิดเล็ก ก็ปิดง่าย ปิดง่าย จั่งซี้นะ ปิดง่าย แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ นี่อีกแบบหนึ่ง รูปแบบหนึ่งเก็บง่าย บ่มีสิทธิ์มาลงได้เลย อันนี้ นี่อีกอันหนึ่ง อันนี้แฮงคักนี่ มิดอิงติ่ง มิดอิงติ่ง ขวดน้ำ ขวดน้ำ ผู้ใดใส่ขวดน้อยก็ ขวดน้อยก็ได้ ขวดใหญ่ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ใส่ขวดใหญ่มันจึงแล้วไว เกินว่านะ นี่คือการเก็บขัาวกลัองให้มีคุณภาพดีเหมือนเดิม มอดไม่ขึ้น เก็บง่าย